สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาห่อของขัวญนะคะ มาทำการห่อของขัวญนะคะ ห่อง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีกระดาษห่อของขัวญ มีกรรไกร มีเทปใส แล้วก็มีลิปบิ่ลนะคะ แล้วก็มีของขัวญของเรานะคะ แล้วก็มีดินสอกับไม้บรรทัดด้วยนะคะ แต่ว่าลืมถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ มาดูการห่อกันเลยนะคะ อันดับแรกก็วางของขัวญของเราลงไปนะคะ ของขัวญของเราวันนี้ลูกชายก็เลือกเป็นนาฬิกาปลุกนะคะ นาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ แล้วก็วัดนะคะ วัดแบบนี้แหละค่ะ วัดของขัวญของเราที่จะห่อนะคะ เมื่อวัดได้แล้วนะคะ เราก็จะตัดนะคะ กระดาษห่อของขัวญของเรานะคะ ตัดให้พอดีนะคะ กับการห่อของขัวญนะคะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราตัดได้แล้วเราก็จะมาทำการห่อกันเลยนะคะ ห่อแบบนี้นะคะ พับเข้ามานะคะ พับเข้ามาหากันทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ใช้เทปใสของเราติดลงไปนะคะ ติดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดให้พอดีแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมาพับนะคะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นพับลงอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็พับเหมือนกันละค่ะ พับแบบนี้นะคะ พับขึ้นพับลงแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะใช้เทปใสติดแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีเทปใสก็สามารถใช้กาวลาเทกติดได้เหมือนกันนะคะ แต่เรามีเทปใสเราก็ใช้เทปใสติดแทนได้ค่ะ ติดทั้งสองข้างเลยนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะติดเหมือนกันนะคะ นำเทปใสมาติดเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการห่อนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำลิปบิ่ลนะคะ ลิปบิ่ลของเรานะคะ มามัดนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีแค่ลิปบิ่ลสีแดงสีเดียวนะคะ เราจะใช้ลิปบิ่ลของเรานี่ มัดกล่องของขัวญนะคะ แล้วก็จะใช้ทำเป็นดอกไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำแบบง่ายๆนะคะ เราสาธิตให้ดูแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ วิธีห่อของขัวญวิธีนี้ก็สามารถนำไปทำ ห่อขายเป็นอาชีพในการรับห่อของขัวญก็ได้นะคะ หรือว่าจะห่อของขัวญให้เพื่อน หรือว่าจะห่อให้ลูกไปโรงเรียนใน เทศกาลวันขึ้นปีใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นใน งานวันเกิดนะคะ หลายง่ายๆได้นะคะ เราไม่ต้อง เสียตังจ้างห่อนะคะ ห่อห่อหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ คิดเป็นเงิน เราก็สามารถทำเองได้นะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใช้กรรไกรแบบนี้นะคะ ตัดริบบิ้นของเราแล้วก็ใช้กรรไกรรีดนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะตัดตามที่เราชอบก็ได้นะคะ แต่เราจะตัดเป็นแบบนี้นะคะ ตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรกรีดนะคะ กรีดแล้วมันก็จะม้วนเข้าเองแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาทำดอกไม้นะคะ ดอกไม้เราก็ทำง่ายๆนะคะ ดอกไม้นี่ทำไม่ยากนะคะ วันนี้เราไม่มีเข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดเราก็ใช้เทปใสของเรานี่แหละค่ะ ติดดอกไม้ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ ทำดอกไม้เป็นกลมๆแบบนี้แหละค่ะ ม้วน ม้วนเข้าไป ม้วนกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ กลมๆ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็นำมาติดนะคะ นำมาติดใน ห่อของขัวญของเรานะคะ เราจะใช้เทปใสนะคะ ติดวันนี้เราไม่มีเข็มหมุด เราก็ใช้เทปใสแทนนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาตกแต่งห่อของขัวญของเรานะคะ โดยใช้กรรไกรของเรานี่แหละค่ะ กรีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ริบบิ้นของเรามันก็จะม้วนเข้าแบบนี้นะคะ ให้มันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การห่อของขัวญวันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยงามเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ